ลาล่าโพสต์ภาพคู่หนุ่มหล่อสุดแซ่บ เอฟซี งง เปิดตัวแฟนใหม่ เลิกคนเก่าตอนไหน ทำเอาเหล่า FC ถึงกับงงตาแตกกันเลยทีเดียวครับหลังจากลาล่าอาร์สยามโพสต์ภาพแซ่บคู่หนุ่มหล่อรุ่นน้องกล้ามแน่นริมทะเล งานนี้หลายคนก็สงสัยเข้ามาถามกันยกใหญ่ว่าเลิกลากับแฟนหนุ่มอย่างเล็กเจษฎาตอนไหน ทำไมไม่ถ่ายแบบคู่กับพี่เล็กเปิดตัวแฟนใหม่แล้วเหรอโดยก่อนหน้านี้ครับลาล่าก็ได้ออกมาเคลียร์ข่าวซุ่มเงียบแต่งงานกับหนุ่มเล็กหลังมีภาพผูกข้อไม้ข้อมือกับแฟนหนุ่มว่าเป็นเพียงการรับขวัญลูกหลานตามประเพณีทางอีสานก็เท่านั้นอย่างไรก็ตามนั้นหลายคนนะครับจับสังเกตว่าลาล่าไม่ได้ลงรูปคู่กับหนุ่มเล็กมานานแล้วแถมตอนที่ลาล่ามีปัญหาด้านการเงินต้องขายรถคันสุดท้ายในชีวิตเพื่อนำเงินมาประทังชีวิตในภาวะที่ไม่มีงานแต่กลับไร้เงาของแฟนหนุ่มเคียงข้าง ล่าสุดก็ยังมีภาพคู่หนุ่มหล่อกล้ามแน่นคนใหม่ก็ยิ่งตอกย้ำให้หลายคนนะครับสงสัยในความสัมพันธ์ของลาล่าเล็กงานนี้ครับก็เลยมีแฟนๆที่ข้องใจเข้ามาถามกันใหญ่ พี่ลาเลิกกับพี่เล็กแล้วหรอ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นลงอะไรด้วยกันเลย ทำไมไม่ถ่ายคู่กับเล็ก ถ่ายกับใครไม่เหมาะเหมือนกับถ่ายเล็กไม่อินจ้า อีกทั้งเพื่อนซีลูลูอาสยามนะครับยังเข้ามาแซวด้วยว่าแฟนใหม่หลาพูดสิ เอางานนี้ครับคงไม่มีใครให้คำตอบได้ดีกว่าเจ้าตัวแน่ๆก็คงต้องรอให้สาวลาล่านะครับออกมาบอกกันอีกทีว่าหนุ่มหล่อกล้ามแน่นคนนี้ใช่แฟนใหม่ของเธอหรือไม่ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ